อัปเดตเงินช่วยเหลือต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งสำหรับเงินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ หลายๆคนรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มอัตราเบี้ยผู้สูงอายุใหม่รวมถึงเบี้ยผู้พิการใหม่หรือแม้กระทั่งเงินเด็กแรกเกิดคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินช่วยเหลือต่างๆในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มาฝากกันนะคะ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็มีนโยบายเกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมถึงกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมีการพูดถึงอัตราการจ่ายเงินในการที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการหรือแม้กระทั่งเด็กแรกเกิด รวมถึงการช่วยเหลือผู้ที่ใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้สำหรับพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ผ่านสภาไปแล้ว หนึ่ง วาระ ยังเหลืออีก สอง วาระ ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีการประชุม ในเรื่องของวาระที่สอง แล้วก็วาระที่สาม ซึ่งทั้งหมดจะต้องเสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้ เพื่อให้ทันปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการพูดถึงในเรื่องของอัตราการช่วยเหลือเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนกลุ่มต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราย้อนไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ มติครม.มีการอนุมัติให้มีการปรับเพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการ ซึ่งสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ จะมีการปรับเพิ่มก็คือจากเดิมที่ได้รับอยู่ หกร้อย จะได้เป็น เจ็ดร้อย บาท ถ้าได้ เจ็ดร้อย ก็ปรับเป็น แปดร้อยห้าสิบ ส่วน แปดร้อย ปรับเป็น หนึ่งพัน และ หนึ่งพัน ปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ก็ยังมีการแจ้งด้วยนะคะว่าอัตรานี้จะสามารถปรับเพิ่มได้ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือใช้เงินของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นั่นเอง แต่ณเวลานี้นะคะ มันมีเอกสารของสำนักงบประมาณออกมาแล้วนะคะว่ารัฐบาลจะมีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุตามอัตรานี้หรือเปล่า ซึ่งเมื่อเราเข้าไปดูในเอกสารนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีการปรับเพิ่มเนี่ย เขาจะต้องมีการตั้งงบประมาณไว้ในพรบงบประมาณนั้นๆ แต่ทีนี้สำหรับเอกสารที่มีออกมาในเวลานี้นะคะ ปรากฏว่าเอกสารในปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลไม่ได้ตั้งตัวงบประมาณที่จะเตรียมไว้สำหรับจ่ายเป็นเบี้ยผู้สูงอายุในอัตราใหม่แต่อย่างใด ซึ่งตามเอกสารนั้นเขาก็ระบุไว้นะคะว่าเบี้ยผู้สูงอายุยังคงเป็นอัตราเดิมก็คือ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดนะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากเอกสารตรงนี้ก็น่าจะหมายความว่าเบี้ยผู้สูงอายุนั้นน่าจะต้องได้รับในอัตราเดิมอยู่ ไม่ได้มีการปรับเพิ่มตามมติครม.ที่มีการอนุมัติไว้นะคะ รวมถึงเบี้ยความพิการก็เช่นเดียวกันซึ่งตามมติครม.เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีการบอกว่าจะเพิ่มจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ทีนี้ในเอกสารของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ไม่ได้เขียนไว้นะคะ ว่าจะมีการปรับเพิ่มแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าระบุเอาไว้ว่าจ่าย แปดร้อย บาทอย่างเดิม ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องมารอดูว่ารัฐบาลเขาจะมีการชี้แจงหรือเปล่านะคะ ว่าเหตุใดมติครม.มีการอนุมัติให้ปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุหรือเบี้ยความพิการในอัตราใหม่ไว้แล้ว แต่ทำไมในเอกสารที่จะใช้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงไม่ได้มีการระบุเรื่องนี้ไว้นะคะ ว่าให้จ่ายเงินเพิ่มแต่ว่ายังเขียนไว้ว่าให้คงจ่ายในอัตราเดิมนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็คงจะต้องรอดูจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า แต่ณเวลานี้ตามเอกสารที่มีการชี้แจงออกมาสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น น่าจะยังไม่มีการปรับเพิ่มในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการนะคะ รวมถึงผู้ที่ใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่คาดว่าอาจจะมีการปรับเพิ่มเงินให้กับผู้ที่ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ระบุเอาไว้เช่นเดียวกันว่าให้จ่ายเหมือนเดิมก็คือ สำหรับรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาท มีค่ารถค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน รวมถึงคนที่ใช้สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของส่วนลดค่าน้ำประปา แล้วก็ค่าไฟฟ้า ก็ยังคงได้รับในอัตราเดิมนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ